สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงาน ประธานสภาพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลร่วมกับชุมชนชุมพลพัฒนาและชุมชนประชารักษ์ขุดลอกคลองตัดกิ่งไม้รับมือน้ำท่วมในพื้นที่ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.เข้าทำการประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน นายอำเภอแม่สอดเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประธานสภาพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลร่วมกับชุมชนชุมพลพัฒนาและชุมชนประชารักษ์ขุดลอกคลองตัดกิ่งไม้รับมือน้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ นายอิงครัตน์ ตันติพงศารประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายกองช่างสุขาภิบาลหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับชาวชุมชนชุมพลพัฒนาพร้อมเจ้าหน้าที่เรือนจำอำเภอแม่สอดและชาวชุมชนประชารักษ์ในการขุดลอกคลองดูดโคลนเลนในท่อระบายน้ำที่อุดตันหลังได้รับมอบหมายสั่งการจากดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่ชาวบ้านและชุมชนพร้อมหน่วยงานเครือข่ายชุมชนรับมือน้ำท่วมแม่สอดจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพโดยการร่วมดำเนินกิจกรรมการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในชุมชนของแต่ละชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดให้สะดวกต่อการระบายน้ำไม่มีน้ำท่วมขังโดยการระดมกำลังทั้งชาวบ้านในชุมชนแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยในชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมทำกิจกรรมขุดลอกรางระบายน้ำท่อน้ำพร้อมทำความสะอาดกำจัดขยะสิ่งปฏิกูลเลนโคลนที่กีดขวางเส้นทางน้ำออกจากท่อและรางระบายน้ำส่งผลให้เกิดการระบายน้ำที่ดีไม่มีน้ำท่วมขังซึ่งในการออกปฏิบัติงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดียิ่ง สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.เข้าทำการประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนสังกัดกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนนายกิจจาแตงรอดผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนพร้อมด้วยคณะครูและเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนได้ให้การต้อนรับคณะการตรวจประเมินของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.ในวันที่ 13 ถึง 14 กรกฎาคม 2558 นี้เพื่อให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนได้รับมาตรฐานที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากลที่ควรได้รับพ่อแม่ผู้ปกครองมีความไว้วางใจเมื่อได้นำบุตรหลานของตนเข้ารับการศึกษาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนแห่งนี้โดยการประเมินในรอบแรกเป็นการประเมินมาตรฐานเกี่ยวกับผู้บริหารมี 5 เรื่อง 1. สถานศึกษามีการจัดองค์กรโครงสร้างและการบริหารงานอย่างเป็นระบบครบวงจรให้บรรลุเป้าหมายการศึกษา 2. สถานศึกษาส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาการศึกษา 3. สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมและการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. ผู้บริหารมีภาวะผู้นำและมีความสามารถในการบริหารจัดการ 5. สถานศึกษามีหลักสูตรที่เหมาะสมกับผู้เรียนและท้องถิ่นมีสื่อการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ดาบตำรวจประสิทธิ์และคุณจำเนียนทิโนพร้อมครอบครัวบริจาคเงิน 500,000 บาทเพื่อสมทบทุนจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมบุษราคำโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากดาบตำรวจประสิทธิ์และคุณจำเนียนทิโนพร้อมครอบครัวได้เดินทางมามอบเงินจำนวน 500,000 บาทเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลแม่สอด โดยมีนายแพทย์จรัญวิวัฒน์คุณูปการผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรับมอบซึ่งมีสมาชิกชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลแม่สอดร่วมเป็นสักขีพยานรับมอบเงินในครั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอดมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นซึ่งความต้องการอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยก็มีเพิ่มขึ้นอีกเช่นกันอาทิ 1. เตียงไฟฟ้า 3 ไกสำหรับผู้ป่วยวิกฤต 2. เตียงสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยวิกฤต 3. ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับ 4. เครื่องติดตามการทำงานของหัวใจ 5. เครื่องให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ 6. เครื่องให้สารน้ำทางกระบอกฉีดยา 7. เครื่องควบคุมอุณหภูมิผู้ป่วยวิกฤต 8. เครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมปริมาตรและความดัน 9. ตู้อุ่นสารละลาย 10. เครื่องอัลตราซาวด์ชนิดสี 11. เครื่องตรวจและบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจ 12. เครื่องวัดสัญญาณชีพจร เป็นต้น หากท่านใดมีความประสงค์จะบริจาคทรัพย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ โรงพยาบาลแม่สอดโทรศัพท์ 055 531 229 และ 055 542 337
กรมทางหลวงพร้อมลงพื้นที่หลังจากท่านนายกรัฐมนตรีวางศิลาฤกษ์สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่2ค่ะ
เจ้าหน้าที่แขวงการทางตากเขต 2 อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เริ่มนำอุปกรณ์การก่อสร้าง ไปลงที่บริเวณจุดสร้างสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ท้ายบ้านวังตะเคียน ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยจะดำเนินการสร้างสำนักงานปฏิบัติการก่อสร้างสะพาน และเคลียร์พื้นที่ และจะดำเนินการก่อสร้างทันทีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกอาวุโสเต็งเส่ง ประธานาธิบดี ประเทศสหภาพสาธารณรัฐเมียนมาได้วางศิลาฤกษ์ในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 พร้อมกับมอบถนนทางหลวง หรือถนนสายเอเชีย ที่ทางรัฐบาลไทยไปสร้างให้จนแล้วเสร็จ ซึ่งกำหนดการได้วางไว้ในเดือนสิงหาคม 2558 นี้ การมอบถนนสายใหม่ดังกล่าวเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทางทหารเมียนมาต้องเข้าไปควบคุมพื้นที่ ถนนเส้นนี้เพื่อเตรียมการต้อนรับผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่าย และเข้าไปเคลียร์พื้นที่ โดยให้กองกำลังชนกลุ่มน้อยทุกกลุ่ม ที่ตั้งด่านเรียกเก็บเงินจากรถยนต์บรรทุกสินค้า และรถยนต์โดยสารออกไป จนนำไปสู่ความไม่พอใจของกะเหรี่ยง DKBA และมีการสู้รบกัน ซึ่งล่าสุดนับแต่ทหารหน่วยพิทักษ์ชายแดน BGF กะเหรี่ยงพันธมิตรรัฐบาลเมียนมาเข้าไปควบคุมพื้นที่ระหว่างเส้นทางเมืองเมวดีกับกอกะเหร็กทำให้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นบ้าง รถยนต์เริ่มไปมาได้บ้างแล้ว แต่ยังเป็นส่วนน้อยเพราะพ่อค้าและแม่ค้าชายแดนยังไม่มั่นใจในสถานการณ์
นายอำเภอแม่สอดเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ค่ะ
ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตร ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด เดินทางมาเป็นประธานภายในงานพิธีเปิด โครงการวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หัวหน้าส่วนราชการสังกัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายธีรยุทธ์ฉันดิกุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตก.5 ห้วยไม้แป้น หน่วยส่งเสริมการควบคุมไฟป่าแม่สอด ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 กลุ่มเกษตรกรอำเภอแม่สอดกว่า 300 คน พร้อมด้วย คณะนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว โรงเรียนบ้านพะเดะ ศูนย์การเรียนรู้ CDC เข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยมีนายสุวรรณตาคำเกษตรอำเภอแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ว่า ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้สนับสนุนให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมส่งเสริมการเกษตร ให้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตรทั่วประเทศจำนวนทั้งหมด 882 ศูนย์ โดยการประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่อำเภอนั้นๆ ภายในงานมีนิทรรศการการเรียนรู้ต่างๆด้วยกันทั้งหมด 5 ฐาน คือฐานที่ 1 การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ฐานที่ 2 การเตรียมดินและตรวจวิเคราะห์ดิน ฐานที่ 3 การป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูข้าว ฐานที่ 4 การเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ฐานที่ 5 เศรษฐกิจพอเพียง นอกเหนือจากการให้ความรู้แล้ว ยังมีการจับสลากมอบของรางวัล กันอีกด้วย หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉันนางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ